ข้อดีข้อเสียของการยิง ad ขายของใน IG ด้วยตัวแอป IG เลย กับตัว Facebook Manager แตกต่างกันยังไง พัดสรุปมาให้ครบจบในคลิปนี้แบบละเอียดจากประสบการณ์ตรงที่พัดยิง ad ทั้ง สอง ช่องทางมาเกือบ เจ็ด ปีค่ะ มาเริ่มที่ข้อหนึ่งนะคะ basic เลยคือความยากง่าย ก็ต้องบอกตรงๆว่าการยิง ad ทางแอป IG โดยตรงอะค่ะ มันง่ายกว่ามากๆ ส่วนการยิง ad ทาง Facebook Manager เพื่อให้ ad ของเราเนี่ยที่ยิงจาก Facebook ไปโชว์ในหน้าฟีดทางแอป IG มันก็จะมีขั้นตอนที่เยอะกว่า หรือพูดง่ายๆว่ามันก็จะดูแบบเออมันยากกว่านะ แต่มันก็จะทำอะไรได้เยอะกว่าละเอียดกว่า ซึ่งเดี๋ยวพัชจะอธิบายให้เห็นภาพในข้อต่อๆไปค่ะสอง ถ้าคุณอยากได้ผู้ติดตามใน IG เยอะๆ ให้คุณยิง ad ทางแอป IG เลยค่ะ คุณจะได้ผู้ติดตามเยอะกว่ามากๆ ถ้าคุณไปยิง ad ทาง Facebook Manager คุณจะได้ผู้ติดตามน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับค่า ad ที่คุณจ่ายเงินไปค่ะ ข้อสามนะคะ มาพูดเรื่องราคาค่า ad ต่อการคลิก ต้องบอกเลยว่ายิง ad ทางแอป IG ราคาต่อการคลิกถูกกว่ามากๆนะคะ ราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์ถึง สองถึงสาม บาทนี่ก็ถือว่าแพงแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปยิง ad ทางตัว Facebook Manager นะ ราคาต่อการคลิกจะอยู่ที่แบบ สิบ บาทบวกๆ ก็คือแบบราคาจะแพงกว่ามากๆค่ะ แต่พัชจะต้องอธิบายเพิ่มแบบนี้นะคะ ราคาค่า ad จากการที่เรายิงผ่านตัวแอป IG ค่ะ มันเป็นราคาต่อการกดเข้าชมโปรไฟล์ ซึ่งการที่เราจะให้คนนึงเห็นโพสต์แล้วกดเข้าชมโปรไฟล์อ่ะมันง่ายถูกปะ แต่ถ้าเป็นค่า ad ทาง Facebook Manager ค่ะ มันเป็นราคาต่อการทักแชท คือการจะให้คนคนนึงเห็นโพสต์เราแล้วทักแชทเพื่อจะแบบมาสอบถามรายละเอียดอ่ะ มันยากกว่าอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมราคาค่า ad ที่เรายิงผ่านตัว Facebook Manager มันถึงแพงกว่านั่นเองค่ะ พัดอยากจะสรุปเรื่องค่า ad ถูกหรือแพงอีกนิดนึง คือต้องบอกว่าเราจะดูแค่ราคาค่าคลิกไม่ได้นะคะ เราอาจจะต้องดูภาพรวมว่าเราใช้เงินในการยิง ad ไปกี่บาท แล้วเราได้ยอดขายกลับมากี่บาท เราต้องดูยอดขายด้วย เราถึงจะบอกได้ว่าค่า ad นั้นถูกหรือแพงค่ะ พัดเอาหลังบ้านของตัวเองมาให้ดูเลยละกัน อย่างเช่นอ่ะสอง ad นี้นะคะ เป็น ad ที่ยิงทางแอป IG กับ ad ที่ยิงผ่านตัว Facebook Manager นะทุกคน ข้างบนเนี่ยจะเห็นว่าค่าคลิกถูกมากเลยนะ หกสิบ กว่าสตางค์คือถูกมาก จำนวนคนเข้าชมโปรไฟล์แบบ หมื่นเจ็ดพัน แต่พัดจะบอกว่าหลังบ้านที่เป็นยอดขายจริงๆอ่ะน้อยมากเลยนะคะ แต่ ad ข้างล่างทุกคนจะเห็นว่าราคาค่าคลิกอะสี่สิบ กว่าบาท คือมันแพงกว่ามากๆ แต่ทุกคนดูช่องหน้าสุดค่ะ มันคือจำนวนการทักแชท ซึ่งมีคนทักแชทอะห้าร้อยกว่าแชท คือ ad ข้างล่างอะราคาต่อคลิกอะสี่สิบ กว่าบาทก็จริง แต่จำนวนออเดอร์ที่พัดปิดได้อะคือปิดได้หลายร้อยออเดอร์ พัดได้ยอดขายกลับมาเยอะมากๆ เห็นไหมคะว่าการที่ค่าคลิกถูกกว่า ไม่ได้แปลว่ามันคือค่า ad ที่ถูกกว่า แต่เราอะจะต้องมาคำนวณว่าโอเค เราใช้เงินค่า ad ไปเท่านี้ แล้วเราปิดยอดขายได้กี่บาท ซึ่งตัวยอดขายจริงๆเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวบอกเราว่าเฮ้ย ค่า ad ที่เรายิงไปเนี่ยมันถูกหรือแพง เพราะถ้าเกิดว่าค่าคลิกถูก แต่เราอะไม่ได้ยอดขายกลับมาเลยอะมันก็คือแพงถูกปะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าค่าคลิกแพงนิดนึง แต่เราได้ออเดอร์กลับมา เราได้เงินกลับมาเลย ต่อให้ค่าคลิกมันแพง แต่เราได้เงินกลับมา มันก็ถือว่าเป็นการยิง ad ที่คุ้มค่ามากกว่านั่นเองค่ะ พัดจะให้สูตรในการคำนวณค่า ad ของทุกคนไปนะคะอ่ะเปอร์เซ็นต์ค่า ad เท่ากับให้คุณอะเอาค่า ad ตั้งนะ แล้วหารด้วยยอดขายทั้งหมดที่คุณได้ แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย คุณจะรู้ว่าคุณใช้ค่า ad ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายที่คุณได้มาค่ะ อย่างนักเรียนในคอร์ส ไอ จี ของพัดอะค่ะ ก็คือจะใช้ค่า ad อยู่ที่แบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่เขาได้ ซึ่งพัดจะบอกว่าอันนี้คือถูกมากนะ เกณฑ์ง่ายๆที่จะบอกว่าค่า ad คุณถูกหรือแพง ก็คือถ้าคุณใช้ค่า ad ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แบบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าค่า ad ถูกมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าค่า ad ของคุณอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่คุณได้ อันนี้ถือว่าเป็นราคาแบบปกติ แต่ถ้าเกิดว่าค่า ad ของคุณแพงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่คุณได้ อันนี้ถือว่าค่า ad คุณเริ่มแพงแล้วค่ะ สี่ วิธีการวัดผลค่า ad นะคะ ถ้าคุณยิง ad จากตัวแอป ไอ จี เลย จะมีวิธีในการดูได้สองอย่างนะ อันที่หนึ่ง ถ้าลูกค้าคุณเนี่ยทักมาใน ดี เอ็ม เนี่ย ก็ให้คุณดูตรงคำว่า view ad แล้วคลิกเข้าไปตรงนั้นค่ะ เขาจะบอกเลยว่าลูกค้าคนเนี้ยออเดอร์เนี้ยมาจาก ad ตัวไหน อ่ะ แล้วก็กรณีที่สอง ถ้าลูกค้าทักคุณมาทาง ไลน์ ก็ให้คุณดูจากรูปที่ลูกค้าทักมาค่ะว่าเขาแคปมาจากโพสต์ไหนหรือแคปมาจาก ad ไหน อันนี้จะเป็นสองวิธีในการดูว่ายอดขายของคุณมาจาก ad ตัวไหนค่ะ ส่วนถ้าคุณยิง ad ทาง Facebook Manager ก็จะวัดผล ad ได้สองอย่างเหมือนกันนะคะ ว่ายอดขายเนี่ยมาจาก ad ตัวไหน อันที่หนึ่งก็คือดูจากทางแชทเลย มันจะมีคำว่า view ad เหมือนกันค่ะ คลิกเข้าไปดูเราก็จะรู้ว่าอ่ะลูกค้าทักมาจาก ad ตัวไหน แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันที่สองก็คือดูได้จากข้อมูลหลังบ้านเลย ข้อมูลหลังบ้านทาง Facebook Manager เนี่ยบอกละเอียดมากเลยนะ ว่าอ่ะลูกค้าเนี่ยทักมาจาก ad ไหน ทักมาจากโพสต์ไหน เราสามารถดูได้แบบละเอียด แล้วเขาจะบอกมาเป็นตัวเลขยอดขายแบบละเอียดมากๆเลยค่ะ ห้า นะคะ การยิง ad แบบ retargeting ให้ลูกค้าเก่าเห็น ad เราซ้ำๆนะคะ ก็คือทำทางแอป ไอ จี ไม่ได้นะคะ จะต้องทำทาง Facebook Manager เท่านั้นค่ะ สรุปเลยนะคะ ถ้าคุณอยากได้ผู้ติดตามใน ไอ จี เยอะๆ ให้คุณยิง ad ทางแอป ไอ จี ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ยอดขายเยอะๆ และค่า ad ถูกๆ คุณจะต้องยิง ad ทั้งสองช่องทางคู่กันค่ะ และสำหรับใครที่อยากเรียนยิง ad ขายของใน ไอ จี แบบละเอียดให้พัดแบบพาจับมือทำทีละขั้นตอนสอนเลยว่าต้องคลิกตรงไหนทำยังไงนะคะ พัดแนะนำเป็นคอร์ส ไอ จี Marketing สไตล์แม่ค้าค่ะ ทุกคนสามารถสอบถามรายละเอียดทางไลน์นี้ได้เลยนะคะ